สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 20 นะครับ นี่วันจันทร์นะครับเนาะ 20 พฤศจิกายน ปี 66 วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ก็ฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็หลังจากที่ ลง ลาวพัฒนาให้ไปแล้ว นี่ก็เป็นคิวของคอฮานอยนะครับ คอฮานอย ก็ย้ำมาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทาง แนวทางฮานอยจะมี 3 รอบนะครับ เป็นฮานอยรวม รอบ 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่งนะครับ ถึง3รอบนะครับต่อวัน เป็นมัดรวมเลยนะครับเนาะ มัดรวมเลย ใครชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชค ไม่มีดวงเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่มีโชค ไม่มีดวงเหมือนเดิม เน้นไปที่ 3 รอบนี้นะครับ ก็มีบ่อยครั้งครับเนาะไปออกรอบอื่น ออกเฉพาะกิจเอ่ยอะไรเอ่ยประมาณนี้ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ก็วันนี้บรรยากาศคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาให้อาหาร ปลาปั่นจักรยานออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ ที่สวนสุขภาพลาดหลวงนะครับ ปลาเยอะๆนะครับมาให้อาหารปลา ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ให้เขาอิ่มท้องก็ต่อชีวิต สัตว์นะครับเนาะก็ประมาณนี้ การทำบุญก็มีหลายรูปแบบนะครับเนาะใครชอบรอบไหนใครชอบแบบไหนก็จัดรอบนะ จัดแบบนั้นนะครับ ทำบุญดีหมดนะครับเนาะผู้ให้ ดีกว่าผู้รับนะครับเนาะ ผู้ให้จะมีสุขกว่าผู้รับ ก็ก่อนจะเข้าแนวทาง ฮานอยนะครับ ก็ขอฝาก เบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับ ใครมีแนวทางที่ดีแม่นๆนะครับเนาะ แบ่งปัน FC ทุกวันนะครับ ก็ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ สำหรับเซียนทวี เซียนทวีไม่มีเวลาลงคลิปให้นะครับเนาะ ไม่ได้ลงคลิปให้ ไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะก็ไลน์ขอส่วนตัวได้เลยนะครับสำหรับคอฮานอย มีเงื่อนไขอะไรก็คุยกันเอานะครับเนาะว่าจะเป็นแนวไหน เบอร์โทรนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ เบอร์ไลน์บันทึกไว้นะครับ ไลน์นี้ขึ้นก็ทักไปขอได้เลยนะครับ 0925238576 0925238576 นะครับ เบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับ ส่วน ID ไลน์นะครับก็ทวีนะครับ TAVEE 788739 นะครับ 788739 ID ไลน์นะครับเนาะใครฟังไม่ทันก็ย้อนฟังก็ได้นะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับนอกจากแนวทางของบ่าวสารคามแล้วก็ มีแนวทางของ เซียนทวีนะครับควบคู่กันไปนะครับเนาะเปรียบเทียบก็ได้นะครับ หรือว่าชอบของเซียนทวีก็จัดไปนะครับเนาะ ช่องบ่าวสารคามก็จัดไปประมาณนี้ ถือว่าช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเนาะ ก็มาที่ ผลเมื่อวานนะครับเนาะฟังผลเมื่อวานก่อน เมื่อวานรอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่างก็47 3ตัวบนก็603นะครับ47กับ603 47เราไม่มีนะครับเนาะ7กับ4ไม่มีสักตัวเลย ห่างไกลความเจริญมาก ก็บนก็603 603เราก็ได้30เป็นตัวกลับนะครับจะเป็นตัวเน้นเลยรอบแรกนะครับเนาะ ก็ฟุกไปนะครับตัวเน้นเข้า2วันติดแล้วนะครับเนาะ ฟุกไป ก็รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็33ก็เบิ้ลนะครับเนาะเบิ้ลก็หมดสิทธิ์3ตัวบนก็429นะครับ33กับ429เราไม่มีนะครับเรามีแค่32เรามี30 31 32 33ไม่มีนะครับเนาะ ช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับ ก็มาที่รอบ6 โมงรอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับ2ตัวล่างก็79 3ตัวบนก็752นะครับ79กับ752ไม่มีนะครับเนาะห่างไกลความเจริญมาก ทั้ง7ทั้ง9ไม่มีซักตัวเลย ก็ได้ไปเด้งเดียวนะครับเนาะรอบแรกรอบ5 โมงนะครับแต่เป็นตัวเน้นเลยใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ ชมประฟอมบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคอฮานอย วันนี้เด่น9เด่น2นะครับใครสะดวกจดไว้นะครับสะดวกแคปก็รอแคปนะครับเนาะง่ายแป๊บเดียว ถ้าจดไม่ทันก็เหมือนเดิมนะครับเทคนิคที่เคยพูดประจำนะครับเนาะผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับ วันนี้เด่น9เด่น2นะครับ จับคู่2 1 2 3 2 8 8 1 8 3 9 2 9 3 9 8นะครับ ก็ทวนให้อีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น 9 เด่น 2 จับคู่ 21 23 28 81 83 92 93 98 นะครับ 8 คู่ ก็ให้เน้นไปที่ 98 92 28 นะครับ 98 92 28 3 คู่นี้นะครับเนาะ ตัวนี้ทำงาน 2 วันนะครับเนาะหลังจากหลุดไปหลายวัน ก็ทำงานมา 2 วันแล้วก็วันนี้ค่อยเข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ <coughs> ตัวนี้ฟุกเข้า 2 วันแล้ว ก็มาชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว ก็มา 398 392 328 381 ทวนอีกครั้งนะครับ ชุด 3 ตัว 398 392 328 381 ก็ให้เน้นไปเลยนะครับเนาะที่ 398 392 แล้วก็ 38 328 ตามลำดับนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วนสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ทั้ง 2 ตัว 3 ตัวนะครับชอบก็จัดได้เลย ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะก็อยากจะลุ้นกับเขาถึงงบน้อยก็ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะวันละ 3 คู่ 98 92 28 98 92 28 นะครับ <coughs> จัดได้เลย ถ้าไม่ลงทุนก็ลุ้นไม่มันนะครับเนาะ ลุ้นปากเปล่ามันไม่มัน ต้องติดไปนวมนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ บาท 2 บาทก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเนาะตอนเย็น ลุ้นมันแต่ถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงไป ถ้าไม่มีตัวชอบนะครับเนาะ รอวันต่อไปนะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับ มีทุกวันเลย หลายหน่อยด้วยนะครับเนาะ หน่อยโน่นนี่นั่นเยอะแยะเลย แต่เราจัดมาแค่ 3 รอบนะครับ5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่ง3 รอบเท่านั้น รอบอื่นถ้าออกไปรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีดวงนะครับ ไม่มีโชคก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เน้นไปที่รอบ5 โมง ก็ ครบถ้วนนะครับทั้งลาวพัฒนาและก็ฮานอยนะครับเนาะลงให้ครบถ้วนแล้ว ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ